เหนื่อยแต่ยอมแลก สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สาหัสศึกษาพอดแคสต์นะครับ วันนี้จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความเหนื่อยนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ตัวพี่เองเนี่ยทำอะไรค่อนข้างหลายอย่างมาก แล้วก็เป็นธรรมดาที่เมื่อเราไฟแรงแรงมากๆเนี่ยไฟมันก็ อาจจะมอดลงบ้าง เพราะว่า ความเหนื่อยล้าของตัวเราเองนี่แหละ แต่ ก็ครั้งก็ถามตัวเรานะว่า ทำมากเกินไปไหมทำเยอะเกินไปไหม มันทำให้นึกถึงตอนที่สมัยเรียนเนี่ยจริงๆเราทำมากกว่านี้นะตอนสมัยเรียน แต่นี้อาจจะเป็นเพราะว่าช่วงด้วยวัยเราเลย ไม่ค่อยที่จะ รวดเร็วหรือว่าพลังเยอะเหมือนกับสมัยเรียนเมื่อก่อน แต่เราก็เลยถามว่าทำไมเราถึงทำขนาดนี้นะ มันอาจจะมีอะไรบางอย่างที่เรา ยอมแลกอยู่ก็ได้ มันถึงเป็นกำลังใจที่ให้เราได้ทำต่อไป เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เวลาถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำอะไรสักอย่างนะครับ อันนี้อยากจะขอแชร์น้องๆมีหลายคนที่ถามพี่ว่า รู้สึกว่าเราเนี่ยเป็นคนที่ ไม่สามารถที่จะตั้งใจทำอะไรได้เลย ไม่สามารถที่จะตั้งใจเรียนได้เลย ไม่สามารถตั้งใจเรียนวิชาไหนได้เลย ซึ่งสิ่งที่พี่ตอบก็คือว่า มันไม่ผิดเลยนะครับ คือเราเนี่ยไม่จำเป็นว่าทุกคนเนี่ยต้องตั้งใจเรียนเหมือนกันหมด คือไม่จำเป็นเลย ขอแค่ว่าเราเนี่ย ตั้งใจกับสิ่งที่เราต้องการก็พอ ทำให้มันดี ที่สำคัญคือเราก็ต้องรู้ว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ตั้งใจกับมัน ส่วนเรื่องอื่นเนี่ยเรามีหน้าที่นะ ที่ต้องประคับประคองไม่ให้มันเสียสมดุลหรือว่ามันกระทบสิ่งที่เราต้องการ อย่างที่พี่เคยเล่าไปว่า ไม่ต้องเป็นต้องเรียนให้ดีที่สุด แต่ต้องเรียนให้ดีเพื่อให้การเรียนเนี่ยไม่ไปกระทบกับเรื่องที่เราใฝ่ฝันหรือเราต้องการ ดังนั้น วันนี้อะไรคือสิ่งที่น้องยอมแลก วันนี้อะไรที่สิ่งที่น้องยอมเหนื่อย แต่ก็อยากจะแลกกับมัน ต้องหาสิ่งนี้ให้เจอ นั่นก็คือคำว่าอะไร หรือว่าคำว่าทำไม ทำไมฉันต้องยอมเหนื่อย ถ้าเราหาคำว่าทำไมเจอเนี่ย การเลี้ยงพลังของตัวเองเนี่ยมันจะดีมาก ยกเว้น รีมาร์กไว้นิดนึงนะ อย่างพี่เนี่ย โอเค มันมีเป้าหมายในชีวิตประมาณหนึ่งอยู่แล้วถูกไหมครับว่ามีความฝัน เราอยากจะเป็นอย่างงู้น เราอยากจะเป็นอย่างนี้ แต่ เรื่องสุขภาพก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็อย่าหักโหมเกิน เพราะว่าตอนนี้ตัวพี่เองเนี่ยก็ ค่อนข้างที่จะปวดหลังหนักมากเนาะ ตั้งแต่ work from home มาแล้วเราก็นั่ง เป็นคนที่แบบนั่งผิดท่า นั่งจัดองค์ประกอบในการทำงานไม่ค่อยดี ก็อันนี้ก็พยายามดูแลตัวเองอยู่เหมือนกัน อันนี้ฝากน้องๆไว้ว่า เหนื่อยก็พอประมาณหนึ่งนะครับ เผื่อเวลาไว้ดูแลตัวเองออกกำลังกายอะไรด้วย อ่ะเราพูดกันต่อในเรื่องของการเหนื่อยแต่ยอมแลก มันมี หลายๆครั้งที่เวลาปีใหม่ปุ๊บเนี่ยทุกคนตั้ง New Year Resolution หรือว่าเป้าหมายในปีนี้ว่าฉันจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ แต่พอผ่านไปสัปดาห์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือกลางปี ไอ้เป้าหมายนั้นมันหายไปหมดแล้ว มันไฟมันไม่มีแล้ว ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดาย ดังนั้นเนี่ย เวลาเราตั้งเป้าหมายอะไรสักอย่าง อย่าสั่งแต่ว่าฉันอยาก แต่ให้เติมคำว่าทำไมด้วย อยากเรื่องนี้เพราะทำไม คำว่าทำไมเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราเนี่ย เลี้ยงไฟในตัวไปได้เรื่อยๆนะครับ วันนี้ตัวพี่เองณตอนนั้นเนี่ยที่จะต้องเข้ามหาวิทยาลัยอ่ะโหคือตอนนั้นสาหัสมาก แบบว่าเคยเล่าไปคือพี่เนี่ย เลิกเรียนประมาณ 5 โมงใช่ไหม 4 โมงครึ่ง 5 โมงเนี่ย ก็กลับบ้านมา เสร็จเรานอนก่อน นอนพักผ่อน นอนปุ๊บตั้งนาฬิกาปลุกตื่นเที่ยงคืนเที่ยงคืนเสร็จ อ่านคณิตวิชาเลขเป็นวิชาที่เราอ่อนสุดตอนนั้นอ่านโจทย์คณิตตั้งแต่เที่ยงคืนยันประมาณตีห้า 6 โมงเช้าแล้วก็ ไปทำกับข้าวกินตอนนั้นทำกับข้าวกินเองด้วยง่ายๆทำกับข้าวกินเสร็จปุ๊บ เราก็ไป เรียนที่โรงเรียนแต่ระหว่างเรียนที่โรงเรียนเนื่องจากมันเป็นม.6 วิชาการเรียนในตอนนั้นน่ะสายที่พี่เรียนนะ มันก็มี เวลาที่ค่อนข้างชิลค่อนข้างว่างเยอะพี่ก็ใช้เวลาช่วงกลางวันเนี่ยในการฝึกภาษาอังกฤษก็เป็นวิชาที่พี่อ่อนเหมือนกันนะตอนนั้นฝึกอ่านภาษาอังกฤษ แยก part of speech ดูศัพท์อะไรอย่างเงี้ย ทำไปอย่างเงี้ยทำไปแบบหลายเดือนอะทำไปเป็นปีได้มั้ง ซึ่งแบบทำไมเราต้องอยากเข้าขนาดนั้น ต้องบอกว่า เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย ตอนที่พี่เริ่มเรียนดีขึ้นตั้งแต่ม.4 มันถึงม.6 เนี่ย เรารู้วิธีการเรียนในโรงเรียนดีและเรารู้สึกว่าโรงเรียนเราไม่มีอะไรที่เราต้องกังวลและเราทำคะแนนเก็บได้ดีทำคะแนนสอบได้ดีเกรดมันก็เลยออกมาดี แต่พอเข้ามหาวิทยาลัยเนี่ยมันของจริง มันของจริงที่เราต้องทำให้ได้และอินไซต์จริงๆเลยนะ คือตอนม.5 ขึ้นม.6 เนี่ย เป็นตอนที่พี่ช่วงนั้นอกหัก แล้วก็ hurt เลยรู้สึกว่า ถ้าเราทั้งอกหักและ hurt แล้วก็ทำให้ตัวเองแย่ไปด้วยโดยการที่แบบสเปะสปะ คือแฟนก็เลิกแล้วยังไม่มีที่จะไปเรียนตรงเรียนต่ออีกตอนนั้นเลยรู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ยเราแย่แน่เราจะต้องทนสภาพตัวเองไม่ได้แน่ บวกอีกอย่างหนึ่งคือ เราอยากทำให้ที่บ้านด้วยเราอยากให้แบบ เข้าอะไรดีๆให้เขาอะไรเงี้ยคือเขาไม่เรียกร้องหรอกนะแต่เราอยากทำให้เองอะไรเงี้ย ก็ พยายามมาจนเป็นปี สุดท้ายพี่เองเนี่ยไม่ได้เข้ามหาลัยที่ตัวเองตั้งใจไว้เพราะว่า เรารู้ตัวช้า ว่าเราอยากเข้าเรื่องนี้ตอนนั้นไม่ได้คิดเรื่องมหาลัยตอนม.5 นะมาตั้งใจอีกทีก็ตอนม.6 แล้วก็แบบไม่ค่อยได้เตรียมตัวมาก่อน แล้วตอนนั้นก็ไม่ได้สรุปเนื้อหาตัวเองว่ามันต้องเรียนแบบไหนถึงจะถูกต้องเหมือนที่พี่เขียนใน Road to University Planner นะอันนั้นน่ะเป็นวิธีการเรียนที่พี่ถอดมาจากตอนที่พี่เรียนมหาวิทยาลัยแล้วว่าเอ้ยมันต้องเรียนแบบนี้มันต้องฝึกตัวเองแบบนี้ แต่ว่าตอนม.6 นะเราไม่รู้เรื่องเลยว่าเราต้องเรียนแบบไหนเราเอาแรงฮึดอย่างเดียว ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่มหาลัยที่เราตั้งใจแต่แรก แต่สุดท้ายก็ได้มาเรียนอีกที่หนึ่งซึ่ง ก็เป็น เรื่องที่เราก็พอใจแล้วนะมันดีแล้วแล้วเราก็ ดีมากพี่แฮปปี้ตลอดกับชีวิตมหาลัยของพี่มากใน4ปีคือไอ้ทั้งเรียนทั้งทำกิจกรรมสารพัดอย่างเลยคือมีความสุขมาก คือมันคุ้ม สรุปแล้วคือมันว่ามันคุ้มกับสิ่งที่พี่ยอมแลกไปตอนนั้นคือตอนนั้นจำได้ว่าเหนื่อยสาหัสเหงา เฮ้ยแต่แบบ คุ้มนะเราแบบ ยอมแลกประมาณเกือบปีหนึ่งที่แบบ ไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อน กับ ชีวิตมหาลัยที่เราต้องการ มหาลัยที่เราอยากเข้าแล้วมันก็แฮปปี้มากพี่ก็มีภูมิคุ้มกันในเรื่องของการเรียนวิชาไหนมาเราก็ รับมือได้แล้วก็บริหารได้ก็คือการเรียนดีกิจกรรมก็เด่นตอนนั้นมันก็ มีความสุขกับตัวเองนะครับ ก็ถือว่าแบบ เป็นการเหนื่อย ที่คุ้มค่ากับการที่เราแลกมาปีนึงแต่ว่าตอนนั้นเองเนี่ยมันก็ไม่เชิงแบบโอ้ยเศร้าขนาดนั้นปีกสังคมอะไรขนาดนั้นคือเพื่อนๆทุกคนเขาก็พยายามอยากจะเข้ามหาลัยกันแล้วแหละยกเว้นอาจจะมีเพื่อนบางกลุ่มที่แบบเฮ้ยฉันไม่ได้ซีเรียสอะไรอย่างเงี้ย ก็แล้วแต่กันแล้วแต่คนมันพี่ว่ามันเป็นปัจเจกนะเราไม่จำเป็นต้องเหมือนกลุ่มเพื่อนนะเรา ถามตัวเราเองอะลึกๆเราอยากเป็นอะไรเราอยากเรียนต่ออะไร นะครับก็พยายามไปนะวันนี้เองตัวพี่ ก็มีความฝัน ก็มีเพจเนี่ยสาหัสศึกษาเราก็อยากทำให้มันดีคอนเทนต์ต้องออกทุกวันพอดแคสต์ต้องมีเรื่อยๆประโยชน์ต้องเกิดขึ้นกับน้องๆต้องมีเด็ก ที่เรียนดีขึ้นต้องมีน้องที่สาหัสการเรียนน้อยลง นี่ก็เป็นความฝันครั้งใหม่ใน วัยที่เราจบออกมา ก็พยายามจะทำให้ดีเหนื่อยแต่รู้สึกว่า พี่จะแลกพี่จะเอาความเหนื่อยนี้ไปแลกกับการทำสาหัสศึกษาให้มันดี นะครับวันนี้ก็ขอฝากให้น้องๆลองหาว่า สิ่งไหนที่เราคุ้มค่าที่จะเหนื่อยกับมัน ที่เราจะยอมแลกกับมันนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ถ้าน้องๆคนไหนอยากให้พี่พูดเรื่องอะไรนะครับก็คอมเมนต์มาได้เลยใน YouTube แล้วก็ฝากกดไลค์คลิปพี่นิดนึงปกติไม่ได้ขอนะแต่ว่าฝากกดไลค์คลิปพี่หน่อยแล้วก็ฝากกดติดตามไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ